แล้วตู้สีเหลืองลายสัตว์เลี้ยงนี่มันขายอะไรบ้าง มีแบบวิ่งเร็วแล้วก็เพิ่มเหรียญคูณสองด้วยแล้วก็คอร์สอันสุดท้ายนะครับนะ โอเค หลังจากที่รอสัตว์เลี้ยงก็พยายามฟาร์มตังอยู่ครับทุกคน อ๋อมันมีการอัปเดตใหม่ มันสามารถย้ายสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ได้เลยนี่หว่า เออดีว่ะ นี่นี่มีปุ่มให้กดเลือกด้วย มาแล้วครับผมยืนรอตั้งนาน ตัวแรกเป็นกระรอกนะครับนะ ไปทำการวิ่งไปเลย แล้วก็อะไรนะอีกตัวหนึ่งคือคืออะไรวะลืมละ เดี๋ยวค่อยไปเปิดดู quest ใหม่ทุกคนเดี๋ยวขอทำการไปเก็บเหรียญก่อน เออไหนล่ะ มาแล้วครับผมกระรอกหนึ่งตัว แล้วก็อ๋อเต่าเต่าเดี๋ยวในเกมมันก็เป็นเต่าสีทองแล้วนะทุกคนนะ นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วรอตั้งนานโอเคครับผมทำการซื้อเต่า เรียบร้อย ไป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 เฮ้ยมันเด้งเข้าไม่ได้ประตูขึ้นสีแดงเดี๋ยวทำการต่อยเข้าไป ไม่ใช่ต่อยดิใช้ไม้เบสบอลตีทะลุเข้าไปข้างในทุกคนแล้วมันก็สามารถตีแบบว่าทะลุออกไปข้างนอกได้ด้วยนะทุกคนนะเออโคตรโกงอ่ะมันเป็นบั๊กนะทุกคนมาครับผมสัตว์เลี้ยงครบแล้วนะครับทำการกดอัพบ้านไปนะครับนะก็ยังเป็นสองชั้นเหมือนเดิมต่อไปเป็น quest ของควายแล้วก็ม้านะทุกคนสองตัวเดี๋ยวค่อยไปหามันทุกคนเดี๋ยวผมไปเอาตัวฟาร์มตังอีกเหมือนเดิมสำหรับใคร